สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Cars Thai วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถยนต์ เอส ยู วี ที่หลายคนใฝ่ฝันและถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและความแข็งแกร่ง นั่นก็คือ Toyota Land Cruiser รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจไปทั่วโลก Land Cruiser เป็นชื่อที่มีตำนานยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีรถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานและสมรรถนะในการขับขี่เท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความภูมิฐานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีระดับสูงโตโยต้าได้พัฒนา Land Cruiser รุ่นใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งการผจญภัยและการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดีไซน์ภายนอกของ Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า ดูสง่างามและดุดันมากขึ้นเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงและล้ำสมัยมากกว่าเดิม กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมโลโก้โตโยต้าตรงกลางดูทรงพลังและน่าเกรงขามไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวให้ความสว่างสูงและเสริมภาพลักษณ์ความหรูหราในทุกมุมมอง ตัวรถถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพิ่มมุมมองการขับขี่ที่เหนือกว่าและช่วยในการลุยเส้นทางที่ขรุขระ เมื่อมองจากด้านข้างเส้นสายตัวถังดูมีมิติและความต่อเนื่องมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ นิ้วช่วยเพิ่มความมั่นใจและเสริมความสปอร์ตให้กับรถได้อย่างลงตัว ด้านท้ายของรถออกแบบใหม่ทั้งหมดพร้อมไฟท้ายเลดที่ยาวเต็มความกว้างของรถให้ความรู้สึกทั้งทันสมัยและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า ถือว่าหรูหราระดับพรีเมียมโตโยต้าใช้วัสดุเกรดสูงทั้งหนังแท้ลายไม้และอลูมิเนียมผสมผสานกันอย่างลงตัว แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้คุณเพลิดเพลินกับเสียงคุณภาพสูงตลอดการเดินทาง เบาะนั่งกว้างขวางและปรับได้หลายทิศทาง มาพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นในเบาะ เพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกได้ทำให้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบไฟเลดภายในรถแบบ ambient ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์เพิ่มบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน มาดูในด้านสมรรถนะกันบ้าง Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดกว่า สี่ร้อย แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Eco Sport และโหมด Off-Road สำหรับเส้นทางสมบุกสมบัน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนภูเขาก็ให้ความมั่นใจเต็มที่ ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Variable Suspension ช่วยปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน เพิ่มประสิทธิภาพการเกาะถนนและความนุ่มนวลในทุกการขับขี่ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบตรวจจับคนเดินเท้าและจักรยาน รวมถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่เป็นรถสำหรับผจญภัยเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการความหรูหรา แข็งแรงและสะดวกสบายในทุกการเดินทางมันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยที่อยู่คู่กับชื่อ Land Cruiser มานานหลายทศวรรษ และนี่คือ Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ทั้งสวยงามแข็งแกร่งและทรงพลังหากคุณชื่นชอบรถแนวหรูหราแต่ยังต้องการสมรรถนะระดับแชมป์บนทุกเส้นทาง รุ่นนี้คือคำตอบสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Thai เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ